เกษตรเยี่ยม
เยี่ยม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตร
เยี่ยม
เยี่ยม รายการที่พาคุณผู้ชมนั้นไปไขทุกปัญหาในเรื่องของการทำการเกษตรครับ
แก้ปัญหาได้ตรงจุดแบบมืออาชีพ
ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ก็เยี่ยมเกษตรกรก็เยี่ยมผลผลิตก็เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ ยม
รายการที่จะพาแต่เรื่องเยี่ยมเยี่ยมมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ
ค่ะ
วันนี้พบกับเราสองคนเช่นเคยกับผมบาสคร
เชอัรี่ค่ะ
บ แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ
เอ๊ะ ได้กล
ได้กิ
ิ่นอะไร ใช่ไหมแถวๆนี้หรือเปล่า
น
เราสองคนหรือเปล่าวะ
เอ๊ะไม่ทราบว่าอาบน้ำแล้วนะ
ใช่ไหมทำไมมันมีกลิ่นเหมือนกลิ่นอะไรอับๆใช่ไหม
อับเอ้ยนี่ไง น่าจะเป็นเสื้อบาสอะพี่เชอรี่ช่วงนี้ฝนมันตกด้วยอะ
โอ้โหอย่างนี้แย่เลยนะ ถ้าเปียกๆแบบนี้ทิ้งไว้นี่เชื้อราถามหาเลยนะบาส
อ๋อฝนมันตกอากาศมัน่ชื้นอุ้ยคนยังมีเชื้อราเลยอะ
ใช ถูกต้อง ใช่
แล้วพืชมันมีเชื้อราไหมอะครับ
ก็ต้องมีแน่นอนสิคะ
เอา แล้วเราต้องทำยังไงล่ะครับ
เราก็ต้องหาตัวช่วยดีๆ แบบเพียววันนี้ค่ะน้องบาสที่เราจะคุยกัน
ว้าวต้องบอกเลยครับคุณผู้ชมฮะ กลิ่นตัวไม่ใช่ปัญหาแต่เชื้อราที่มันอยู่กับพืชเนี่ยเลยเป็นปัญหา
ถูกต้อง
<laughs> วันนี้เราไม่เอาตัวเราเป็นหลักเราเกษตรกรเป็นหลักนะเพราะฉะนั้นครับเทปนี้คุณผู้ชมฮะก็จะให้คุณผู้ชมเห็นว่าเชื้อราที่มันเกิดขึ้นกับพืชต่างๆมันจะหมดไปทันทีนะครับเชื้อราจากขอลาก่อน
ค่ะ บ๊ายบาย
นะไม่ต้องมาเจอกันอีกแล้วในชาตินี้นะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ของเพียวนี่ที่อยู่ด้านหน้านี้ครับคุณผู้ชมฮะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ใช้เพื่อป้องกันเชื้อราโดยเฉพาะนี่เพียวกู๊ดพลัสคุณผู้ชมฮะ
<laughs> โอ้โห
เปลี่ยนดินให้มีพลังเพราะเขามีถึง5พลังในถุงเดียวมีพลังอะไรกันบ้างจ๊ะพี่เชอรี่จ๋า
ได้เลยค่ะสำหรับพลังที่1ค่ะอันนี้นี่มากันเลยตอบโจทย์ค่ะยับยั้งเชื้อราและแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคพืชโรคราสนิมราน้ำค้างโคนเน่าใบจุดใบเหลืองพืชยืนต้นตายค่ะอันนี้
ครับ ครับ มาต่อที่พลังที่2เลยครับพี่เชอรี่
สำหรับพลังที่2ค่ะเพิ่มธาตุอาหารและกรดอะมิโนที่จำเป็นอย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
โดยย่อยสลายซากพืชซากสัตว์และอินทรีย์วัตถุในดินค่ะ
ว้ามาต่อพลังที่3เลยจ้า
สำหรับพลังที่3ค่ะส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชนะคะช่วยทำให้เขามีใบเขียวขึ้นโตเร็วแข็งแรงผลผลิตเพิ่มสามารถต้านทานโรคแมลงได้ค่ะ
พลังที่4ล่ะครับ
พลังที่4ค่ะช่วยในเรื่องของการอุ้มน้ำดินร่วนซุยรากพืชเดินสะดวกค่ะ
ครับและพลังสุดท้ายพลังที่5ล่ะครับ
สำหรับพลังที่5ค่ะใครที่มีปัญหาในเรื่องของดินเสียดินเปรี้ยวดินเค็มดินเสื่อมสภาพค่ะอันนี้เนี่ยเขาจะไปช่วยคืนความสมดุลให้กับดินทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ค่
โอ้โห
สุดยอด
นี่แหละเพียวกู๊ดพลัสคุณผู้ชมฮะเปลี่ยนดินให้มีพลัง
ค่ะ ถูกต้อง
ถึง 5 พลังที่อยู่ในซองนี้และตอนนี้มันน่ารักมากเลยเขาทำออกมาเป็นแบบว่าขนาดใหม่เป็นไซส์มินิแต่คุณค่าครับคุณผู้ชมแล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยยังอยู่อัดแน่นเหมือนเดิมเลยเพราะฉะนั้น
ซองเขา กระทัดรัดนะ โอ้โห ไม่ต้องกลัว
ขนาดกำลังดีแบบนี้มันก็พกพาง่ายขึ้นใช้งานสะดวกขึ้นด้วยอย่ารอให้เรามีปัญหา
โอ้อันนี้แน่นอน
อย่ารอให้ดินมันแห้งดินมันเสื่อมมีโรคแล้วก็แมลงมากวนใจแล้วค่อยมาแก้ไข
ค่ะ ใช่
มันไม่ทัน
ค่ะ มันไม่ทันการจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะถ้าเกิดว่ามันเป็นแล้วเนี่ยมันจะลามไปทั้งไร่เลยอะน้องบาสแก้ไขทีเนี้ยไม่ทันละเป็นไงล่ะเงินที่ลงทุนไปทุกอย่าง
ครับ ถูกต้อง ใช่ ศูนย์เลย
สูญเลยนะอันนี้แย่เลย
แทนที่จะได้กลับไม่ได้
ถูกต้องค่ะ
แต่คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลไปครับตัวเพียวกู๊ดเนี่ยนะฮะเขาสามารถที่จะจับคู่กับเพียวสูตรไหนก็ได้วันนี้เราก็เลยจัดมาให้คุณผู้ชมกับโปรโมชั่นนะจับมาคู่กันเลยเอา3สูตรเลยนะย้ำนะคุณผู้ชมนะทั้งหมดเนี่ยนะคะจาก
ค่ะ โอ้โหเรียบร้อยเลย ค่ะ
1,990 บาทคุณผู้ชมฟังดีๆนะเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นย้ำ
โอ้โห
1,000 บาทเท่านั้นมาดูแต่ละชุดดีกว่าว่าเขาจะมีชุดอะไรบ้างเริ่มต้นชุดแรกครับสำหรับเกษตรกรที่มีปัญหาในเรื่องของต้นโทรมใบเหลืองมีเชื้อรามากวนใจขอแนะนำสูตรนี้กับชุดบำรุงฟื้นฟูแก้ต้นโทรมครับเพียว1
อืม
1ขวดแล้วก็เพียวกู๊ดพลัสขนาดใหม่เนี่ยอีก1ถุงฮะปกติ
ค่ะ
1,990 บาทตอนนี้ 1,000 บาทเท่านั
เย้
น
้ แต่ยังไม่หมดค่ะสำหรับเกษตรกรที่อยากเพิ่มผลผลิตค่ะช่วยให้ผลดกติดผลดีไม่มีเชื้อราก็ต้องชุดนี้เลยค่ะชุดบำรุงผลผลิตป้องกันโรคเพียววอล์กจำนวน1ขวดค่ะเพียวกู๊ดพัทขนาดใหม่อีก1ถุงราคาปกติอยู่ที่
ครับ ครับ
1,990 บาทวันนี้ลดเหลือเพียง 1,000 บาทเท่านั้น
ว้าวมาต่ออีกหนึ่งชุดจัดให้จุกๆคุณผู้ชมจุกไม่จุก
จุกแน่นอนจุกแน่นอน
จุกไม่จุก <laughs> จุกครับคุณผู้ชมฮะเอาใจช่วยในยุคสู้โควิดกันแบบนี้
ถูกต้องค่ะ
เซตอีกหนึ่งเซตครับสำหรับเกษตรกรที่ต้องการเติมวิตามินบำรุงดินให้ห่างไกลโรคนะครับสูตรนี้ก็คือเป็นชุดกู๊ดกำลังสองครับประกอบไปด้วยเพียว2 1ขวดครับแล้วก็เพียวกู๊ดพลัสขนาดใหม่อีก1ถุงจาก
โอ้โห
1,990 บาทเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั
เย้
น แต่่คุณผู้ชมฮะโปรโมชั่นเนี้ย50 สายแรกเฉพาะในรายการสดเท่านั้นนะถ้าช้ากว่านี้พลาดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
โอ้โห เสียดายแทนเลยนะแบบนี้
โทรมาได้ครับที่เบอร์
0 179999 นะครับหรือว่าจะเป็นแอดเกษตรเพียวก็ได้นะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้เราจัดให้คุณผู้ชมถึงหน้าจอ
โอ้โหเขาถามกันว่าใช้เพียวแล้วจะคุ้มไหม
เลยครับ ครับ
อันนี้ต้องบอกเลยค่ะน้องบาสว่า มันคุ้มแน่นอนแต่ว่าเอ๊ะถ้าเราบอกไปนี่จะเขาจะหาว่าเราสองคนโม้หรือเปล่า
ครับ เดี๋ยวหาว่าเราแบบว่าคิดขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฮะเรามีอีกหนึ่งเกษตรกรนะตัวจริงเสียงจริงที่เขาได้ใช้เพียวกู๊ดพลัสหรือว่าเพียวเนี่ยนะฮะแล้วเขาไปใช้กับต้นยางพารานะแต่ก่อนเนี่ยต้นมันโทรมกรีดหน้ายางก็น้ำยางไม่ออกผลผลิตก็ไม่ดีมีปัญหาหน้ายางตายครับหลังจากที่ใช้
ใช่ไหม อืม
ตัวเพียวไป
ค่ะ
ตลอด4เดือนที่มีการกรีดหน้ายางน้ำยางไหลปี๊ดไหลปี๊ด ต้องบอกอย่างนี้กรีดไหลกรีดไหล
<laughs> กรีดกรีดไหลเลยใช่ไหม
อ่ะไปดูเกษตรกรท่านนี้กับพี่รุจิรัตน์กันดีกว่าครับ
ไปค่ะ
ซื้อเพียวมาพ่นรู้สึกว่ามันออกดี ก่อนหน้านี้น้ำยางมันไม่ค่อยออกผลผลิตไม่ค่อยดีค่ะ พอเราซื้อมาใช้มันสำเร็จค่ะได้เยอะกว่าเก่ายางออกดีช่วงที่ยังไม่ได้ใช้เพียวค่ะไม่ได้เปิดเลยไม่ได้กรีดเลยค่ะเพราะว่าน้ำยางไม่ออกต้นที่หน้ายางตายก็กรีดแล้วน้ำยางเริ่มออกค่ะ ตอนนั้นจะได้ไม่ถึง100 โลแต่พอใช้แล้วจะร้อยขึ้นนี่เดือนที่4ยังกรีดได้อยู่ค่ะก็ใช้ตลอดนะคะ
เป็นยังไงเป็นยังไงคุณผู้ชม
ว้าว
เห็นพี่รุจิรัตน์เนี่ยได้ใช้เพียวไปแล้ว
ค่ะ
เห็นไหมฮะว่าต้นเนี่ยมันสมบูรณ์ขึ้นแล้วก็ไม่มีเชื้อราไอตัวเชื้อราเนี่ยมันสำคัญนะเวลามีเชื้อรามาทีนึงเนี่ยมันดูแลยาก
อืม ค่ะ
แล้วมันก็ทำให้ต้นโทรมเร็วนะประกอบกับมีพวกแมลงศัตรูพืชต่างๆเนี่ยมากัดกินยอดกัดกินใบกัดกินดอก
โอ้โห รุม รุมเร้าเหลือเกิน
ต้นมันก็ไม่เติบโตเนี่ยนะฮะจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายๆคนถอดใจหลายๆคนไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเราไม่ได้มองถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นแบบตรงจุด
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเรารู้แล้วว่าอ๋อปัญหาของเราพืชแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ถูกต้อง
นะถ้าเรามีการรู้ว่าแต่ละอย่างที่เราปลูกเนี่ยปัญหามันคืออะไรแล้วก็ใช้ตัวช่วยเนี่ยคุณผู้ชมที่เป็นเพียว1เพียว2เพียว
เลือกใช้
X เพียวผงเพียวเวิร์กเพียวกู๊ดซูเปอร์เพียวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ให้ตรงจุดนะ ค่ะ
ใช้เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะแก้ปัญหาแบบตรงจุดและแก้ปัญหาแบบมืออาชีพด้วย
โอ้โห วันนี้นี่มาแบบเต็มเต็มเน้นเน้นเน้นๆเลย
ครับ เต็มๆให้เลยนะ คือต้องบอกว่าเราให้คุณผู้ชมเนี่ยเพียวกู๊ดพลัสนะ
ใช่ค่ะ
ที่มาจับคู่กับเพียวแต่ละตัว
สูตรไหนก็ได้
1,000 บาทคุณผู้ชมคุ้มมากเมื่อกี้นี้ตอนที่ตัวเคสกำลังพูดไปอยู่เนี่ยนะฮะตอนนี้เหลือไม่ถึง20
คุ้มมาก ค่ะ
สิทธิ์แล้วนะ
สายถล่มทลาย
สายโทรก็มาแล้วอย่ารอช้าคุณผู้ชมเปิดใจและหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรแล้วก็สั่งซื้อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นตรงนี้เลยนะฮะติดต่อกันได้ตลอดเวลานะแต่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาโฟนอินกันนะฮะไป
เยอะมาก ค่ะ
คุยกับพี่ท่านหนึ่งนะก็คือพี่อำนวย
พี่อำนวย
พี่อำนวยปลูกมันสำปะหลังด้วย
โอ้โหพอดีเลย
แล้วก็ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ด้วยแต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมตรงนั้นน่ะดินมันจืด
ค่ะ อืม
ดินมันไม่ค่อยดี
ไม่ดีใช่ไหม
มันเลยทำให้มันน่ะไม่ค่อยลงหัว
ปลูกอะไรก็ไม่ดีว่างั้นเถอะ
ถูกต้องก็เลยใช้เพียวกูดพลัสเข้าไปโอ้โหแม่เจ้าโว้ย
<laughs>
มันลงหัวแบบพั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 บเลยเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยพี่อำนวยกันช่วงนี้พักสักครู่ครับ
โอ้โห
เกษตร
เยี่ยม
เยี่ยม
กูดกูดกูดเพียวกูดพลัสขนาดใหม่ น่าลอง สุดยอดนวัตกรรมบำรุงดินรูปแบบใหม่ ที่ป้องกันโรคพืชได้ในคราวเดียวกันเพียวกูดพลัสคัดสรรจุลินทรีย์หลากหลายสายพันธุ์ที่มีประโยชน์กับพืช ในรูปแบบพร้อมใช้งานได้ทันที หมดปัญหาโรคพืช เชื้อรา ใบจุด ใบเหลือง พืชยืนต้นตาย ด้วยเพียวกูดพลัสเปลี่ยนดินให้มีพลัง วิธีใช้ไม่ยุ่งยาก แค่ผสมน้ำแล้วฉีดพ่นเป็นละอองฝอยๆ ก็จะทำให้พืชได้รับสารอาหารและกรดอะมิโนที่มีประโยชน์ต่อการเจริญเติบโต ใบเขียว ต้นแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรคและแมลงเพียวกูดพลัสขนาดใหม่ 1 ถุง ผสมน้ำได้สูงสุดถึง 1,000 ลิตร ฉีดพ่นได้ 15-25 ไร่ ใช้ได้ผลดีกับพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นข้าว อ้อย มันสำปะหลัง ข้าวโพด ยางพารา ปาล์ม ผลไม้ และพืชผัก ไม้ดอก ไม้ประดับ เพียวกูดพลัสขนาดใหม่ น่าลอง เลือกจับคู่เพียวได้ทุกสูตร ช่วยให้ใช้งานได้หลากหลาย ตรงใจเกษตรกร ขนาดกำลังดี ใช้ง่าย พกพาสะดวก ประหยัดเงิน ประหยัดเวลา ดูแลพืชแบบครบวงจร ทั้งบำรุงและป้องกันโรคในครั้งเดียว เพียวกูดพลัส เปลี่ยนดินให้มีพลัง โปรโมชั่นสุดพิเศษ ชุดบำรุงฟื้นฟู แก้ต้นโทรมเพียว1จำนวน 1 ขวด คู่กับเพียวกูดพลัส 1 ถุง ปกติราคา 1,990 บาท ลดเหลือเพียง 1,000 บาทเท่านั้น ชุดบำรุงผลผลิตป้องกันโรคเพียวเวิร์กจำนวน 1 ขวด และเพียวกูดพลัส 1 ถุง ปกติราคา 1,990 บาท ลดเหลือเพียง 1,000 บาทเท่านั้น ชุดกู๊ดกำลังสองเพียว 2 จำนวน 1 ขวด และเพียวกู๊ดพลัส 1 ถุง ปกติราคา 1,990 บาท ลดเหลือเพียง 1,000 บาทเท่านั้น สนใจโทร 02-104-9999 087-754-9999 หรือทางไลน์ @เกษตรเพียว เกษตร
เยี่ยม
เยี่ยม
กลับมาพบกับเบรกที่ 2 ของรายการเกษตรเยี่ยมครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปโฟนอินครับพูดคุยกับเกษตรกรตัวจริงเสียงจริง
ค่ะ โอ้โห
อย่างที่บอกว่าด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยบางทีมันทำให้เราไม่สามารถที่จะเดินทางไปพูดคุยกันได้
อืม ถูกต้อง
เราก็เลยมีการโทรคุยกันแบบนี้แหละและถ้าใครที่มีรูป
ถามไถ่กัน ใช่ถูกต้อง
หรือว่าประสบความสำเร็จในการทำการเกษตรเนี่ยก็ส่งมารีวิวให้กับรายการของเราได้นะครับ
ค่ะ ช่วงนี้นี่แบบอยากให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปเร็วๆเพราะว่าอยากลงพื้นที่แล้วตอนนี้คิดถึงมากเลย
ใช่ ใช่คิดถึงเกษตรกรนะคิดถึงการไปเดินเลือกผลไม้
ใช่ สวนเดินอะไรนะโอ้ย
ไปดูผักสวนครัว
มีความสุขจริงๆเลย
และการได้นั่งพูดคุยกับเกษตรกรเนี่ยมันทำให้เราได้เห็นว่าบางทีเขามีปัญหาหรือว่าเราสามารถช่วยแก้ปัญหาอะไรได้บ้างนะครับ
ใช่ใช่ ถูกต้อง
อย่างเช่นเคสที่เราจะโทรหานี้นะครับก็คือคุณพี่อำนวยปลูกมันสำปะหลังที่จังหวัดลพบุรี
อืม ค่ะ
นะฮะแต่ก่อนเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของพื้นที่ตรงนั้นคือดินน่ะมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะดินมันมีอาการต่างๆเยอะเลย
อืม ค่ะ
แล้วมันทำให้มันเนี่ยไม่ค่อยเติบโตประกอบกับมีโรคแมลงมารบกวนอีกนะฮะมันไม่ค่อยลงหัวแป้งไม่ดีอีกเวลาขายก็ขายไม่ค่อยได้ราคา
โอ้โห สารพัดปัญหารุมเร้าเหลือเกินนะ
ครอบจักรวาลเพราะฉะนั้นพอได้ใช้เพียวเข้าไปโอ้โหมันเห็นผลเปลี่ยนแปลงมากมายเลยแหละครับคุณผู้ชมฮะ
นั่นน่ะสิ อยากรู้ละ
เดี๋ยว โทรไปหากันเลยดีกว่าช่วงนี้ไม่รู้ว่าจะอยู่ในไร่ในสวนหรือเปล่า
นั่นน่ะสิช่วงเวลานี้นะสิ หนึ่งตืด สองตืด มาแล้
สวัสดีครับ
ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ อำนวยหรือเปล่าครับ
จ้า
ครับตอนนี้อยู่กับบาสแล้วก็พี่เชอรี่ในรายการเกษตรเยี่ยมเป็นรายการสดนะครับ
เหรอ
<laughs> เดี๋ยวรบกวนสัก5 นาทีได้ไหมครับ
ค่ะ
ครับพูดคุยกันหน่อยพี่อำนวยอยู่ที่จังหวัดอะไรครับตอนนี้
จังหวัดลพบุรีค่ะ
อำเภออะไรครับ
อำเภอพัฒนานิคม
ครับตอนนี้ปลูกอะไรบ้างครับพี่
ปลูกมันสำปะหลังกับข้าวโพดค่ะ
อืม
ข้าวโพดนี้เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือว่าอะไรครับ
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ครับพี่อำนวยรู้จักเพียวมากี่ปีแล้วครับ
นะ2 ปี3 ปี3 ปีแล้วแต่ไม่ได้ซื้อใช้
อ๋อ
แล้วรู้จักเพียวผ่านช่องทางไหนอะครับ
จากโทรทัศน์เนี่ยช่อง 72อ่ะ
จ้า
ดูรายการมาเรื่อยๆแล้วมาสั่งซื้อเพียวไปใช้ตอนไหนพี่อำนวย
ซื้อมาใช้ปีกาย
เท่ากับว่าใช้เพียวได้ประมาณปีหนึ่งเนื้อประมาณปี63ได้ไหม
จ้าจ้า
ปี63แล้วอะไรถึงตัดสินใจซื้อสั่งเพียวล่ะครับเพราะว่าดูมาต้องนานแล้วเนี่ย
ผักเพียว
ดูมาตั้งนานก็เห็นมันมาเอามาลองฉีดอ่ะมันได้ผลดีค่ะ
อืม
ก็เลยเป็นเหตุผลที่ตัดสินใจสั่งซื้อเนอะ
จ้า
ครับสั่งซื้อเป็นตัวไหนเป็นสูตรไหนไปอะครับพี่อำนวย
ครบ ครบเลยค่ะสูตรไอ้นั่นน่ะ 1 2แล้วก็ไอ้เพียวผงเพียวเอ็ก
อ่า
โอ้
อ๋อ ครบสูตรเลย
แล้วก็เพียวอะไรอะเพียวเวิร์ก
เพียว
เพียวเว
นั่นแหละครบ
เวิร์ก
ิร์ก
หมดเลย
โอ้
มีเพียวกู๊ดพลัสด้วยไหม
ครบสูตรเลย เพียวกูดเพียวกูดมีตาที่ให้ไว้ไม่ได้สั่งซื้อ
อ๋อ
อ๋อก็คือมาครบเซตเลยนั่นแหละ
ครบเลยครบเซตเลย
โอ้โห
ทีนี้มันกับข้าวโพดเนี่ยในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีหรือว่าของตัวไร่พี่อำนวยเองเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างไหมก่อนหน้านี้
อ๋อมันก็มีค่ะมีแบบถ้าเราไม่ได้บำรุงดินมันไม่ได้ใส่ขี้ไก่อะไรเราทำมาหลายปี
ครับ
ดินมันก็จืด
อ๋อเหรอดินมันจืดดินจืดนี่คือยังไงไม่มีแร่ธาตุเหรอครับ
อ๋อ
เปล่าดินมันจืดก็แค่เราทำซ้ำๆเราไม่ได้หว่านขี้ไก่ไม่ได้บำรุงดินมันก็จะไม่เสมอไงไม่ค่อยจะดี
อืม
มันเลยทำให้ดินไม่ค่อยสมบูรณ์ว่างั้นเถอะ
แต่มันก็ไม่ค่อยจะดี
ครับและทีนี้พอดินมันไม่ดีมันส่งผลยังไงกับพวกมันกับข้าวโพดบ้างอะครับ
ค่ะ
อ๋อมันก็ได้ดีมั่งไม่ดีมั่งนะแบบว่าคล้ายๆมัน เราไม่ได้ใช้ฮอร์โมนใช้อะไรมันน่ะ
อืม
ผลมันไม่ค่อยเสมอกันเนอะแบบว่าผลผลิตไม่ค่อยเท่ากัน
จ้ะ จ้ะจ้ะ
อ่ะอันนี้คือปัญหาหลักๆแล้วพวกเรื่องของน้ำหรือว่าเรื่องของแมลงต่างๆที่มารบกวนมีบ้างไหมครับ
มีค่ะข้าวโพดหนอนกวนแต่มันสำปะหลังฉันไม่มีอะไรกวน
อ๋อ
แล้วหนอนเวลามากวนข้าวโพดนี่มันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะครับพี่
อ๋อโอ้โหหนอนปีนี้มันแรงอะนะหนอนกวนมากเลยฉีดยาไม่รู้กี่เที่ยวเลย
เนาะ มันกวนนี่คือมันกัดหมดเลยเหรอครับหนอนเนี่ย
มันกัดยอดข้าวโพดเลย
อืม
แล้วพอ
กัดยอดข้าวโพดแล้วมันก็ออกดอกหัวไม่ได้ไงต้องฉีดยา
อ๋อแล้วฉีดยาพวกยาฆ่าแมลงอย่างเงี้ยเหรอครับ
อ๋อ
จ้ะยาฆ่าแมลงอะอีข้าวโพดอ่ะ
อ
ไถทิ้งไป
อืม
ืม
แปลงหนึ่งนะไม่ได้แบบ
อ่า
โอ้โห
ปีกายไถทิ้งแล้วหยอดใหม่นี่กำลังออกฝัก
ว้า อ๋อก็ต้องคุมด้วยยาฆ่าแมลงอีกอันนี้ฉีดเยอะไหมอะยาฆ่าแมลงอะครับพี่อำนวย
ยาฆ่าแมลงข้าวโพดอ่ะฉีดเยอะเพราะว่าต้องข้าวโพดออกดอกหัวแล้วต้องใช้ไอ้นั่นมันสูงต้องใช้โดรนฉีดเนี่ย
อืม
อืม
เสียเงินอีกเนอะเพิ่มเงิน
เสียเงินไร่ละ80 บาทใช้โดรนฉีดไปสองเที่ยวเนี่ย
ปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นเนอะก็คือเรื่องดิน
จ้ะ นั่นแน่
เรื่องมันสำปะหลังเรื่องข้าวโพดที่
เรื่องมา
ฝน
มีหนอนมา
มี
เรื่องฝน
รบกวน
หนอน
ฝนไม่ตก
นะ ฝนไม่ตกน้ำแล้งก็สำคัญเหมือนกันเนอะ
โอ้อันนี้
แน่ฝนไม่ตกเพราะที่นี่ไม่มีน้ำรอน้ำฝนอย่างเดียว
ครับ
อ๋อ
และทีนี้พอได้ใช้เพียวไปเนี่ยมันไปช่วยอะไรยังไงบ้างอะครับพี่อำนวย
อ๋อ ฉันก็มาใช้ที่ฉีดมันนะนะบำรุงมัน พอมันปลูกไว้เริ่มแตกใบเริ่มได้สักครึ่งเดือนฉันก็เริ่มฉีดเลย
อืม ครับ อ่า
ฉีดทุก เพียวแรกอะฉีดเพียวเพียวผงก็เพียวเอ็กก่อน
ครับ
ค่ะ
พอเที่ยวที่สองฉันใส่ทุกตัวเลย
โอ้โห
อืม
ใส่หมดทุกตัวเลย
ครับ
บำรุง บำรุงจนสะกันนะไม่ต้องเปลืองค่าฉีดยาหญ้าฉีดเป็นเบี้ยยาหญ้า
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> ก็คือว่าใช้ทุกตัวในการบำรุงเลยใช่ไหมครับ
จ้าจ้า
กี่วันมันเห็นผลเปลี่ยนแปลงไหลตัวมันสำปะหลังเนี่ย
ก็มันงามงามงาม
อืม
งามและมันเสมอดีมันโตไว
อืมเราเห็นด้วยตาในกี่วันที่มันงามขึ้นนะครับพี่
โอ้5 วันอาทิตย์หนึ่งนี่จะงามใบตั้งเลยอ่ะ
อ๋
โอ
ใบเขียว
อ
้
อึ่งเลย
5 ถึง 7 วัน
อ๋อแล้วพอใบมันเขียวเนี่ยมันช่วยให้มันเติบโตยังไงครับ
เติบโตไวใบมันจะสะกันแล้วมันก็จะคุมร่องหญ้ามันก็ไม่เคยเกิด
อ
อื ม
ม
อืม
อืมมันก็ทำให้หญ้าไม่ไป
ไม่เกิด
รกไม่ไปแย่งอาหารอีกด้วยเนอะ
อันแน่อันแน่เพราะมันแตกไวไงมันแตกไวเขียวงาม
อ๋อ
แล้วพอได้ พอรถจะเข้าไม่ได้ฉันก็เอาทุกตัวเลย
อืม
เพียวไอ้นั่นแหละ
<chuckles>
ครับ
เพียวเวิร์กงามเสมอเลยทีนี้
ก็คืออยู่ยาวๆกันไปเลย
จ้ายาวเลยทีนี้ก็รถเข้าไม่ได้แล้ว
เหรอแล้วตอนเก็บเกี่ยวเนี่ยไอหัวมันเยอะไหมมันลงหัวเยอะไหมฮะ
ไอ้ปีกายนี่ก็ลงเยอะนะ
อ๋อ ลงเยอะกว่ารอบก่อนๆที่เราไม่ได้ใช้เพียวไหมครับ
ปีกาย นะมันก็ลงพอๆกันเนี่ยแต่ตอนนี้มันจะมีน้ำหนักกว่ากันเนี่ยหัวมัน
อื
อื
จะโตกว่ากัน
ม
มอืมอืมจำนวนอาจจะไม่ต่างกันมากแต่น้ำหนัก
แต่น้ำหนัก
จ้าจ้า
มันเยอะกว่ากัน
จ้า
ครับแล้วอย่างข้าวโพดล่ะครับพอใช้เพียวเข้าไปแล้วมันช่วยอะไรบ้างครับ
อ๋อข้าวโพดเหรอพอฉีดไปแล้วมันจะเขียวเสมอค่ะ
ครับ
อืม
เนี่ยพอตอนที่ใช้โดรน ฉีดตอนจะออกดอกหัวน่ะฉันสั่งไอเพียวอะไรมานะ
ซูเปอร์เพียว
ไอเพียวชุดใหม่น่ะไอเพียวชุดใหม่อ่ะฉันสั่งมา2 ขวดคู่อ่ะ
อ๋อซุปเปอร์
อ่าซุปเปอร์
ไอพัน
เพียว
เพียวขวดฝาสีม่วงไหมครับฝาสีม่วง
1,900 เท่าไหร่อ่ะ อันแน่นั่นแน่นั่นแน่ฉันเอาไปใส่ฉีดให้
อ่า
<chuckles>
โดนฉีดข้าวโพดนั่นน่ะ
อ๋อ
เหรอแล้วมันเป็นยังไงครับ
อ๋อก็ไปช่วยบำรุงดอกหัวมันไงช่วยฆ่าหนอนบำรุง
อื ม
มันด้วย
อืมอืมฉีดไปได้นานเท่าไหร่แล้วครับ
อ๋อฉีดมาได้สักครึ่งเดือนนี่ข้าวโพดกำลังออกฝักข้างแล้ว
อื
ค่ะ
มและไอ้พวกหนอนแมลงต่างๆมันยังมาอยู่ไหมครับหลังจากฉีดเพียวไปแล้ว
พอฝนตกค่ะมันตายหมดเลย
อื
อืม
มแสดงว่าเพียวก็ช่วยคุมได้ในระดับหนึ่งด้วยเนอะ
ในระดับหนึ่ง
ได้
พอใช้เพียวเข้าไปแล้วสรุปเลยครับว่ามันก็เห็นผลที่มันเปลี่ยนแปลงดีขึ้นใช่ไหมครับพี่อำนวย
มันดี จ้าจ้าจ้า
ครับประทับใจไหมครับเนี่ย
ประทับใจสิ
ประทับใจตรงไหนมากที่สุดเลย
แหมงั้นจะสั่ง นะก็ประทับใจที่ว่าพอใช้ไปแล้วมันงามเสมอกันงั้นจะสั่งเป็นชุดละพันไอ้12,000เหรอ
ปะ อ่า
อ๋อ
ติดอกติดใจเนอะ
อ้าวแน่ก็เนี่ยใช้พอปีเลยน่ะ
โอ้โห
โอ้โห
คุ้มไหมครับคุ้มค่าไหม
นะคุ้มคุ้ม ประหยัดปุ๋ยประหยัดปุ๋ยไปเยอะ
อืม
อื
อืมนะครับ
ม
และที่เราคุยกันอยู่อย่างเงี้ยพี่อำนวยเรามีการเตรียมกันไหมหรือว่าเรามีการบอกบทกันไหมเนี่ย
โอนประหยัด โอ้ยจะมาเตรียมอะไรกันปั๊บพี่กายมาถึงก็บอกคุยไม่ได้คุยอะไรกันสักคำเลย
<laughs> ก็คือใช้เองเห็นผลเองเนาะ
ใช้เองก็ดูโทรทัศน์เนี่ยดูเห็นมันงามดี
อืม
เราก็เอามาลองก่อนทีแรกเอาน้อยๆก่อน
อืม
อืม ก็เลยเห็นผลและทีนี้อยากรู้สุดท้ายเลยก็คือว่ามันสำปะหลังเนี่ยหลังจากฉีดเพียวไปแล้วเนี่ยมันเพิ่มขึ้นต่อไร่เนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่อะครับ
ก็ อีปีที่แล้วนะมันได้ ไร่ละ4 ตัน4 ตัน
อืม
อืม
กว่าๆเพราะมันห่างนะต้นมันห่าง
อืม
แต่ปีนี้ต้นมันไม่ห่างก็กะว่าได้คง5 ตันเนี่ยเพราะมันดี
โอ้
โอ้อันนี้คือใช้เพียวทั้งสองครั้งเลยเนอะทั้ง4 ตัน5 ตันอะเนอะ
จะใช้ฉีด3 ครั้งเลยฉันฉีดนะทุกตัวด้วย
อื มสรุปเลยมี10คะแนนให้เพียวกี่คะแนนดีครับ
ฮะก็ให้เต็ม20ไปแหละ
โอ้โห
โอ้โห
ให้เป็นชุดใหญ่ๆเหรอ
เออให้เป็นชุดใหญ่ๆเลยเนอะคือมี10แต่ให้ 20 เลยนะ
แย่ 20 เลย
น่ะ
ครับงั้นก็เดี๋ยวถ้ามีรูปหรือมีอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งมาให้ทีมงานของเราดูได้นะครับพี่อำนวย
เดี๋ยวเวลานั่นจะให้หลานถ่ายส่งไปให้
ได้เลยได้เลยแล้วเดี๋ยวถ้าโควิดมันดีขึ้นเดินทางต่างจังหวัดได้ก็จะแวะไปหานะ
ได้ค่ะ มีโอกาสแวะไปเยี่ยม
ค่ะ
ได้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับพี่อำนวย
ค่ะ
ได้รวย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 นะพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับงั้นไม่รบกวนแล้วนะครับติดตามรายการได้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะดูทุกคืนน่ะเนี่ย
โอ้
ขอบคุณเลยครับขอบคุณมากๆนี่อยู่กับพี่เชอรี่
ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้จะดูอะไรก็นอนดูทุกคืน
ด้วย โอ้ดีมากเลยครับดูแล้วได้ความรู้ด้วยได้โปรโมชั่นดีๆ
โอ้โห
คะแนนดูที่นู่นที่นี่ดูทุกคืนเลย
ด้วย โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวแวะไปหาไปถ่ายรูปกัน
ค่ะ
โอเคได้นะครับพี่อำนวยขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีคั่ะ
สวัสดีคร บ
ค่ะ
เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับปรบมือก่อนเลยปรบมือ
รัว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 อีกแล้
ดูเลยว่าเกษตรกรที่เราโทรไปในทุกๆเคสเนี่ยไม่ได้เตรียมนะ
ว ถูกต้องค่ะ
ไม่ได้เตรียมไม่ได้บอกบทอะไรทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้คือเกษตรกรตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริง
เขาใช้จริงๆเห็นไหมล่ะเขาใช้ตั้งแต่เพียว1เพียว2ไล่มาจนถึงซุปเปอร์เพียวก็ใช้มาแล้ว
ถูกต้องทุกตัวครบเลยครบเซต
เห็นผลสรุปให้คุณผู้ชมฟังหน่อยในเคสของพี่อำนวยเป็นยังไงครับพี่เชอรี่
โอ้โหอันนี้นี่ ขอบอกเลยว่าประทับใจมากๆเลยจากปัญหาที่แบบเยอะแยะมากมายเลยนะที่ฟังมาค่ะพอมาใช้เพียวนี่กลายเป็นว่ามันสำปะหลังนี่เก็บได้เยอะมากเลยนะก็คือ 1ไร่เนี่ยได้4ตันกว่าปีที่แล้วแต่ว่าปีนี้คาดว่า1ไร่จะอยู่ที่5ตันกันเลยทีเดียวนะสุดยอดมากแล้วก็ที่สำคัญคือหัวมันเนี่ยใหญ่ขึ้นน้ำหนักก็ดีขึ้น
ครับ อืม ครับ อืม อ่า ถูก
ปัญหาต่างๆก็ลดลงโดยเฉพาะคือปกติแล้วเกษตรกรที่ปลูกมันมักจะมีปัญหาเรื่องมันสำปะหลังเนี่ยเวลาแห้งเนี่ยคืออากาศแห้งๆไม่มีน้ำจะยืนต้นตายไง
อืม อ่า
ใช่ไหมแต่อันนี้พอใช้เพียวไปแล้วอ้าวอยู่ได้จ้าเห็นไหมอายุ
ครับ เนี่ยเอาอยู่ คือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าตัวมันสำปะหลังเนี่ยเขาไม่ได้ดูว่าต้นไหนมันขึ้นเยอะขึ้นน้อยแต่เขาดูว่าพอมันขุดมาแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่
มันตายหรือไม่ตายอ่ะอยู่ตรงนี้แต่พี่อำนวยบอ่กว่าเนี่ยไร่หนึ่งได้
มันตายหรือไม่ตาย ใช
4-5 ตันเนี่ย
ใช่
ถือว่าคุ้มแล้วนะ
ถูกต้องค่ะ
เยอะนะคุณผู้ชมเพราะใช้เพียวนะมันคุมได้
ค่ะ
นะครับก็ฝากคุณผู้ชมด้วยละกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ที่สำคัญเลยก็คือว่าเรื่องของดินมันสำคัญเหมือนกัน
โอ้โหมาก
บางคนปลูกพืชซ้ำๆซากๆไปไม่ได้บำรุงเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรือไม่ได้ใส่พวกฮอร์โมนต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้ดินเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพ
นะ ใช่ค่ะ ดินไม่สมบูรณ์ละ
ใช่ไหมครับวันนี้เราเลยมีเพียวกู๊ดพลัสเนี่ยคุณผู้ชมเป็นขนาดน่ารักน่ารักเลยเป็นไซส์มินิ
สะดวกสบายมินิ
พกพาได้ง่ายขึ้นราคาประหยัดขึ้นนะครับก็ช่วยให้ดินเนี่ยมีการถ่ายเทอากาศได้ดีเพิ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ครับเหมาะกับการเพาะปลูกลดปัญหาดินเสียอาการดินไม่ดีต่างๆเนี่ย
ค่ะ โอ้โห
ช่วยให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งและยังช่วยป้องกันโรคและแมลงได้ด้วยวันนี้ครับเลือกจับคู่กับเพียวไซส์มินิเนี่ยได้ทุกสูตรเลยเราจัดโปรโมชั่นทิ้งท้ายรายการเลยดีกว่าพี่เชอรี่ครับ
ได้เลยค่ะไม่ให้เสียเวลาค่ะสำหรับโปรโมชั่นแรกค่ะชุดฟื้นฟูแก้ต้นโทรมค่ะเพียว1จำนวน1ขวดคู่กับเพียวกู๊ดพัทค่ะขนาดใหม่1ถุง
ครับ ครับ ครับ
ราคาปกติอยู่ที่ 1,990 บาทวันนี้ลดเหลือเพียง 1,000 บาทเท่านั้
อันนี้ชุดที่1นะครับชุดที่2ครับกับชุดบำรุงผลผลิตป้องกันโรคนะคุณผู้ชมนะก็คือเพียวเวิร์ก1ขวดจับคู่กับเพียวกู๊ดนี่ที่เป็นตัวขนาดไซส์ใหม่เนี่ยนะฮะอีก 1ถุงปกติ
น ค่ะ ค่ะ
1,990 บาทโปรโมชั่นเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นครับ
แต่ยังไม่หมดค่ะความพิเศษของเราค่ะสำหรับโปรชุดสุดท้ายของเรา
ครับ ครับ
ชุดกู๊ดกำลังสองค่ะเพียว2จำนวน1ขวดเพียวกู๊ดพาร์ทค่ะขนาดใหม่1ถุงราคาปกติ
ครับ
1,990 บาทวันนี้ลดเหลือเพียง 1,000 บาทเท่านั้น เย
50 สายแรกเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะมี3ชุดทั้งหมดเหลือ
้
1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ
คุ้มมากๆเลย
ท้ายคุณผู้ชมได้ลองเลยนะครับว่าใช้เพียวแล้วจบครบทุกปัญหาพืชไม่ว่าจะเป็นเชื้อราโคนเน่าใบเหลืองใบจุดราน้ำค้างผลผลิตน้อยไม่ติดดอกออกผลโรคและแมลงศัตรูพืชรบกวนครับ
ถูกต้องค่ะแบบนี้เราก็ต้องท้าให้ลองค่ะเพียวช่วยเกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตค่ะปลอดภัยไร้สารเคมีมั่นใจได้เลยนะคะ
ครับ ครับโทรมาได้ที่เบอร์ 02-104-9999 หรือ 087-754-9999 หรือช่องทางการติดต่อที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับวันนี้เวลาของเรา2คนหมดลงแล้วคุณผู้ชมครับครั้งหน้าเราจะมีเคสอะไรมารีวิวและจะมีการแก้ปัญหาเกษตรกรได้ตรงจุดแบบมืออาชีพแบบไหนติดตามได้ในรายการเกษตรเยี่ยมวันนี้บาสและพี่เชอรี่ลาไปแล้วนะครับสวัสดีคร
ค่ะ แบบไหน สวัสดีคั่ะ
บ เยี่ยม